เจ้าของจากเสื้อหนูบ่แดงดีดีเสื้อก็ได้
เออ ทำไมเป็นสีแดงวันนี้ <laughs>
เสื้อแดงดีดีจังวะสุดยอดเลยเสื้อสีเสื้อเพิ่นนี่
<chuckles> ลูกฮวกว่าซั้น <chuckles> แม่น
แดงใจวายถูกใจนะหล่อน
สวัสดีค่ะ คุณจานโอนะ คุณจานโอ โอ ไม้เอกโอ ไม้โทโอ ไม้ตรีโอ จันวาโอ คุณจานโอ <chuckles> ขอสะกดหน่อยหนึ่ง <laughs> ลูกฮวกว่าซั้นเพิ่นว่า
โอ้ยโอ้โอซีโอซีโอจะจะกะโอ
<chuckles> อันนี้โตกว่าลูกฮวกแล้วนะคะ
สะกดในใจก็ได้ดอกโอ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 
<chuckles> โอ้ <chuckles> ขอโทษนะคะ สะกด <chuckles> อ่านไม่ค่อยออก ต้องขอสะกดหน่อย ขนาดคำง่าย ๆ นะคะ มาเลยนะคะ คุณพงศักดิ์นะคะ ถนนพระรามสองนะคะ เข้ามาเนี่ยในซอยวัดพุทธเนี่ย พุทธบูชาสองเนี่ย เข้ามาท้ายซอยเลยค่ะ จะเห็นคลองอยู่นะคะ คลองใหญ่นะคะ คลองใหญ่ ปลาทานได้นะคะ น้ำไม่สกปรกนะคะ ลูกฮวกเพิ่นว่า <chuckles> คุณจานโอว่าลูกฮวกว่าซั้น ลูกฮวกอะเนาะ เอาไปหมกเนาะ ใส่ผักอีตู่หลาย ๆ เนาะ แซ่บ ใส่ต้นหอม ใส่ผักอีตู่เนาะค่ะเนาะ แซ่บหลาย หลายคักหลายแน่ หลายบ่มีคำบรรยายเลยค่ะเด้อ หลายทุกวัน หลายอีหลี พี่ภาคไปแล้วบ่ฮึ เดี๋ยวนี้พี่ภาคเพิ่นขี้คร้านคุยเดะ เพิ่นมาแป๊บเดียวเพิ่นก็ไป เอามาหลาย ๆ มาหลาย ๆ แล่นเข้าหน้ากล้องข้อยหลาย ๆ หลายคักหลายแน่พี่น้อง หลายหลาย หลายอีหลีพู้นน่ะ แตกซวด ๆ อยู่ จักสิให้เบิ่งมุมใด หลายหมด มุมใดก็หลาย ปลาหมอคางดำที่คลองบางมดนะคะ เอาแดดแดดส่องมาให้ปลาไหลเข้ามาร่วมกัน ปลาเขาก็สิหลบอยู่ในฮ่มเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมากองกันอยู่นี่ก็สิ แน่นอัดยัดเลยค่ะ ขยายสุด อ้าวขยายสุดแล้ว ใหญ่ก็ลูกฮวกอยู่เด้อค่ะ คุณพงศักดิ์ ไอ้คุณไอ้จานโอ
ร้อนแล้วบ่มีลมเนาะ